วอหุบเขาทุกจังหวะที่เครื่องบินไอพ่นขับเคลื่อนเต็มกำลังทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ความกดดันความตื่นเต้นและความโกลาหลปกคลุมไปทั่วแนวชายแดน การโจมตีครั้งนี้ถูกระบุว่าเป็นรอบที่ 3 และถือเป็นการปฏิบัติการที่สร้างแรงสะเทือนครั้งใหญ่ที่สุดในภูมิภาค หลายชั่วโมงก่อนการปฏิบัติการกองทัพไทยได้มีการเตรียมการอย่างรอบคอบ แผนที่การบินถูกวางไว้อย่างแม่นยำ ทีมข่าวกรองทหารรายงานความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกเลือกคือฐานกำลังที่มีการเสริมกำลังอย่างหนาแน่นของเขมร กองทัพไทยตระหนักดีว่าหากปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามขยายกำลังไปเรื่อยๆอาจกลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในระยะยาว ดังนั้นการตัดสินใจโจมตีจึงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ทันทีที่แสงแรกของรุ่งอรุณปรากฏ เครื่องบิน F-16 จำนวนหลายลำได้ทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศ เสียงหวีดแหลมจากเครื่องยนต์เจ็ตผสมกับแรงดันอากาศทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม แต่เป็นภารกิจจริงที่ชีวิตของทหารและประชาชนหลายพันคนขึ้นอยู่กับความสำเร็จครั้งนี้ เมื่อเข้าสู่เขตปฏิบัติการเสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นเป็นระยะ นักบินรายงานตำแหน่งเป้าหมายอย่างแม่นยำ ภาพจากกล้องอินฟราเรดและเรดาร์ขั้นสูงจับเป้าหมายได้ชัดเจน ฐานทัพฝ่ายตรงข้ามที่ซ่อนอยู่กลางป่าเริ่มเผยโฉม การล็อกเป้าหมายทำได้ในไม่กี่วินาที ก่อนที่เสียงสั่งการสุดท้ายจะดังขึ้น ล็อกเป้า ยิง ขีปนาวุธนำวิถีถูกปล่อยออกจากใต้ปีกของ F-16 พุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง มุ่งตรงสู่เป้าหมายที่ถูกระบุไว้ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเปลวไฟพุ่งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้าเศษซากกระจายเกลื่อนทุกคนที่อยู่ในรัศมีการโจมตีไม่อาจต้านทานได้ ควันสีดำหนาทึบพวยพุ่งคลุ้งไปทั่ว เสียงสะท้อนระเบิดยังคงก้องกังวานแม้หลังการโจมตีผ่านไปแล้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลกำลังฝ่ายตรงข้ามที่พยายามตอบโต้ด้วยปืนใหญ่และปืนต่อสู้อากาศยานกลับไม่สามารถหยุดยั้งความเร็วและความแม่นยำของ F-16 ได้ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามยิงสวนขึ้นสู่ท้องฟ้า เครื่องบินไทยก็โฉบหลบได้อย่างเฉียบขาด ก่อนกลับมาปล่อยอาวุธใส่เป้าหมายอีกครั้ง ความแม่นยำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการฝึกฝนอย่างหนักและการซ้อมรบจริงมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทหารภาคพื้นดินรายงานผ่านวิทยุว่าเป้าหมายหอลายจุดถูกทำลายราบเป็นหน้ากลอง คลังเสบียงและยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามระเบิดลุกเป็นไฟอย่างต่อเนื่อง ทำให้เส้นทางลำเลียงกำลังถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง กองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่เคยแข็งแกร่งกลับตกอยู่ในภาวะโกลาหล แต่กระเจิงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ตลอดระยะเวลาหลายชั่วโมงขององค์การโจมตี เครื่องบิน F-16 ของไทยได้สลับหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติการอย่างเป็นระบบ เติมเชื้อเพลิงและอาวุธอย่างรวดเร็ว ก่อนกลับขึ้นไปยังสนามรบอีกครั้ง ภาพเหล่านี้ถูกถ่ายทอดสดจากกล้องหลายมุม จนกลายเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่และถูกพูดถึงไปทั่วโลกออนไลน์ ผู้คนจำนวนมากที่ได้เห็นภาพนี้ต่างแสดงความตกตะลึงในพลังอำนาจทางทหารของไทย หลายความคิดเห็นกล่าวยกย่องถึงความสามารถของนักบินไทยที่แสดงออกถึงความกล้าหาญและความเป็นมืออาชีพ การโจมตีรอบที่ 3 ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การปะทะธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงสมรรถนะทางการทหารที่ก้าวไกลของไทย ในอีกมุมหนึ่งมีเสียงสะท้อนจากประชาชนที่อยู่ใกล้พื้นที่ชายแดน หลายคนเล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดดังต่อเนื่องจนพื้นบ้านสั่นสะเทือน เด็กๆและผู้สูงอายุพากันหวาดกลัวหลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย แม้กองทัพไทยจะพยายามป้องกันไม่ให้การสู้รบลุกลามมาถึงพื้นที่ชุมชน แต่ผลกระทบทางจิตใจต่อประชาชนก็ยังคงหนักหน่วง นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงที่ชี้ให้เห็นว่า การโจมตีรอบที่ 3 ครั้งนี้มีนัยสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ไม่เพียงแต่เป็นการทำลายฐานกำลังฝ่ายตรงข้าม แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงศักยภาพของกองทัพไทยต่อสายตานานาชาติ หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มหันมาจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นอาจส่งผลต่อความมั่นคงในระดับภูมิภาค เสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ตกออกเป็นสองฝ่าย บางคนมองว่าการโจมตีครั้งนี้คือสิ่งที่จำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ในขณะที่อีกฝ่ายตั้งคำถามถึงผลกระทบทางมนุษยธรรมและความเสี่ยงที่อาจบานปลายไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือภาพที่ถูกเผยแพร่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในสังคมไทยและนานาชาติอย่างรุนแรง หลังสิ้นเสียงปืนและระเบิด กองทัพไทยได้ประกาศว่าภารกิจบรรลุเป้าหมายสำเร็จ เป้าหมายหลักทั้งหมดถูกทำลายและกองกำลังฝ่ายตรงข้ามสูญเสียอย่างหนัก ในขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าไม่มีความเสียหายร้ายแรงต่อกำลังพล แต่ก็ยังคงมีการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นต่อไป ท้องฟ้ายามเย็นปกคลุมด้วยควันไฟที่ยังคงลอยขึ้นจากจุดระเบิด ทหารไทยจำนวนมากยังคงตรึงกำลังตามแนวชายแดนเพื่อเฝ้าระวังการตอบโต้ ความเงียบที่ปกคลุมหลังการสู้รบทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากดดัน ผู้คนต่างสงสัยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะนำไปสู่การเจรจาสงบศึก หรือจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การปะทะที่รุนแรงขึ้นในอนาคต แม้จะยังไม่มีใครรู้คำตอบที่แน่ชัด แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนแล้วก็คือพลังของ F-16 ไทยที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มกำลัง ภาพเหล่านี้จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจดจำไปอีกนานในประวัติศาสตร์การทหารของไทย และถูกกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่ทั้งโลกไม่อาจละสายตาได้ เสียงหวีดหวิวของลมยามเช้าถูกแทนที่ด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต เครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นจากฐานทัพด้วยความเร็วสูง ราวกับเหยี่ยวเหล็กที่พร้อมจะเข้าจู่โจมเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ ความตึงเครียดปกคลุมทุกอณูในบรรยากาศ เพราะนี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมแต่มันคือภารกิจจริงภารกิจที่ทั้งประเทศจับตามองและในครั้งนี้ถูกเรียกว่า รอบที่ 3 ซึ่งจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในความขัดแย้งชายแดน ก่อนการปฏิบัติการจะเริ่มขึ้นหน่วยข่าวกรองทหารได้รายงานข้อมูลสำคัญว่าฝ่ายตรงข้ามได้เสริมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างหนาแน่น มีทั้งปืนใหญ่รถหุ้มเกราะและคลังเสบียงที่พร้อมสนับสนุนการโจมตีในอนาคต หากปล่อยไว้อาจเป็นภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติไทย การตัดสินใจจึงเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน แต่ก็เต็มไปด้วยการวางแผนที่รัดกุม บนหอบังคับการเสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ทุกคนประจำการอย่างเข้มงวด นักบินที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้มากประสบการณ์ ผ่านการฝึกซ้อมในสถานการณ์จริงมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่ทุกคนก็รู้ดีว่า ภารกิจจริง แตกต่างจากการซ้อมโดยสิ้นเชิงความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจหมายถึงชีวิต เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มส่องสว่างเหนือขอบฟ้า เครื่องบิน F-16 ก็ไต่ระดับขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างสง่างาม แสงแดดสะท้อนกับลำตัวเครื่องบินจนแวววาวราวกับเหล็กกล้า นักบินปรับระบบตรวจจับอัตโนมัติ กล้องอินฟราเรดและเรดาร์ขั้นสูงถูกเปิดใช้งานเพื่อตรวจหาความเคลื่อนไหว ทุกการกดปุ่มทุกการขยับคันบังคับเต็มไปด้วยความระมัดระวังและความกดดัน เมื่อถึงจุดหมายกล้องตรวจจับจากเครื่องบินแสดงภาพฐานทัพฝ่ายตรงข้ามที่ตั้งอยู่กลางป่าอย่างชัดเจน รถบรรทุกหลายคันเรียงรายอยู่ด้านใน คลังเสบียงและอาวุธกระจายอยู่เต็มพื้นที่ เสียงนักบินรายงานกลับไปยังหอบังคับการว่า เป้าหมายอยู่ในระยะพร้อมโจมตี คำสั่งตอบกลับมาสั้นๆแต่หนักแน่นว่าดำเนินการได้ ทันทีนั้นขีปนาวุธนำวิถีถูกปลดออกจากใต้ปีก เสียงหวีดแหลมของอาวุธพุ่งทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียง มุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมายภาคพื้นดิน ในเสี้ยววินาทีถัดมาเสียงระเบิดดังกึกก้องสะท้อนทั่วหุบเขา เปลวไฟและควันหนาทึบพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า สั่นสะเทือนจนพื้นดินสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว ภาพนั้นคือวินาทีที่หลายคนไม่อาจลืม ฝ่ายตรงข้ามพยายามตอบโต้ทันทีด้วยปืนต่อสู้อากาศยาน กระสุนแสงสว่างพุ่งขึ้นสู่ฟ้าแต่ด้วยความเร็วและทักษะการบินชั้นยอด เครื่องบิน F-16 ของไทยสามารถโฉบหลบได้อย่างเหนือชั้น ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามยิงขึ้นมา นักบินไทยก็พลิกหลบได้อย่างแม่นยำ ก่อนสวนกลับด้วยการปล่อยระเบิดอีกลูกใส่เป้าหมายด้านล่าง จนเกิดระเบิดลูกใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม บรรยากาศบนพื้นดินเต็มไปด้วยความโกลาหล คลังแสงของฝ่ายตรงข้ามระเบิดต่อเนื่อง รถบรรทุกและยานเกราะถูกทำลายจนเหลือเพียงซากไฟไหม้ กำลังพลหลายคนแตกกระเจิงหนีตายไปคนละทิศละทาง รายงานจากทหารภาคพื้นดินระบุว่าเป้าหมายหลักทั้งหมดถูกทำลายภายในเวลาไม่กี่สิบนาที ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียขวัญกำลังใจอย่างหนัก คลิปวิดีโอที่บันทึกจากกล้องติดเครื่องบินและกล้องภาคพื้นดินได้เผยแพร่ภาพออกมาอย่างต่อเนื่อง เสียงระเบิดเสียงเครื่องยนต์และภาพไฟลุกไหม้กลายเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงความแม่นยำและความเด็ดขาดของกองทัพไทย ภาพเหล่านี้ถูกส่งต่อไปยังสื่อสังคมออนไลน์จนกลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลก เสียงสะท้อนจากประชาชนไทยจำนวนมากในโลกออนไลน์ต่างแสดงความภาคภูมิใจในความกล้าหาญและความสามารถของนักบินไทย หลายความคิดเห็นกล่าวว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติ ในขณะที่บางคนกลับแสดงความกังวลต่อความตึงเครียดที่อาจบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น ในพื้นที่ชายแดนประชาชนที่อาศัยใกล้จุดปะทะต่างเล่าว่าเสียงระเบิดดังต่อเนื่องจนบ้านเรือนสั่นสะเทือน หลายครอบครัวต้องรีบเก็บของอพยพหนีภัย ความหวาดกลัวปกคลุมทุกหมู่บ้าน แม้จะเข้าใจว่านี่คือการปกป้องประเทศชาติ แต่ผลกระทบต่อชีวิตประจำวันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า การโจมตีรอบที่ 3 ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทำลายฐานกำลัง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ไปยังนานาประเทศว่ากองทัพไทยมีศักยภาพสูงเพียงใด หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มหันมาจับตามองสถานการณ์นี้อย่างจริงจัง เพราะมันอาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาค ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญบางส่วนชี้ให้เห็นว่าการโจมตีครั้งนี้อาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียขีดความสามารถไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง กำลังพลเสียหายหนักเส้นทางลำเลียงถูกตัดขาดและความหวังที่จะเสริมกำลังต่อไปแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลว่าฝ่ายตรงข้ามอาจหันไปขอความช่วยเหลือจากประเทศพันธมิตร ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์บานปลาย เมื่อการโจมตีสิ้นสุดลงเสียงระเบิดค่อยๆเงียบหายไปเหลือเพียงกลุ่มควันสีดำที่ลอยฟุ้งปกคลุมท้องฟ้า นักบินไทยนำเครื่องกลับสู่ฐานทัพอย่างปลอดภัย หอบังคับการประกาศว่า ภารกิจสำเร็จ เป้าหมายหลักทั้งหมดถูกทำลายและความเสียหายของฝ่ายตรงข้ามนั้นเกินกว่าจะฟื้นฟูได้ในเวลาอันสั้น อย่างไรก็ตามความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับไม่ใช่ความสงบ หากแต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความกดดัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้กลับมาอย่างไร และเมื่อไหร่ทหารไทยหลายหน่วยยังคงตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันการโจมตีซ้ำ ขณะที่ประชาชนต่างเฝ้ารอฟังข่าวสารด้วยใจระทึก ในโลกออนไลน์คลิป วินาทีจริง F-16 ไทยถล่มฐานเขมรราบรอบ 3 ยังคงถูกแชร์ต่ออย่างต่อเนื่อง ยอดเข้าชมทะลุหลักแสนภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลายสำนักข่าวต่างประเทศหยิบยกภาพเหล่านี้ไปเผยแพร่และวิเคราะห์ สะท้อนให้เห็นว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนในประเทศ แต่ยังกลายเป็นประเด็นร้อนในระดับนานาชาติ สิ่งที่ยังคงอยู่ในใจของผู้คนก็คือภาพเครื่องบิน F-16 ของไทยที่ทะยานขึ้นเหนือฟ้าพร้อมปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่แม่นยำและเด็ดขาด มันไม่ใช่เพียงภาพการสู้รบแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังปรารถนาและการปกป้องอธิปไตยที่ไม่ยอมจำนนต่อภัยคุกคามใดๆ นี่คือเหตุการณ์จริงที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึก วินาทีที่ F-16 ของไทยโจมตีฐานทัพเขมรราบเป็นหน้ากลองในรอบที่ 3 และทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองประเทศไทยด้วยสายตาที่แตกต่างไปจากเดิม